สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ชม Nissan Frontier นะครับ 2005 ครับ คันนี้เป็น Frontier ตัวเตี้ยครับเพื่อนๆได้ชุดยกคอม้าของเรา handmade off road ทำความสูงที่ 6 นิ้วครับ ชุดหน้าเป็นคอม้าชุดหลังเป็นแหนบเทิร์นเพลาครับเพื่อนๆนะครับ ก็จบแล้วครับ ยางที่ใส่ได้ ลงก็คือ 265/75 R16 นะครับ ก็จะเท่ากับเบอร์ 32 นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ วันนี้ใส่เบอร์ 31 ครับ เป็นยางขอบ 15 เบอร์ 31 ครับ ออฟเซ็ต15คูณ8ลบ25 นะครับ ก็ลงเหมือนกันนะครับ ดู มุม camber ครับ คันนี้แต่งสวยมาระดับหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆ ก็อุปกรณ์กันชน วินก็มีมาบางส่วนแล้วครับผม วันนี้นายแบบของผมเลิกเรียนแล้ว แต่ก็ ยังมาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับก็ คอม้านี่หนาเลยครับเพื่อนๆ นะครับ ครับ ดูชุดหลังครับ เป็นอะแดปเตอร์เพลากลางเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็ ชุดเทิร์นเพลาครับจับกันน็อตเลยโช้คเดิมใช้ได้ครับ โอเค นะ คันนี้มีกันโคลงมานะครับ ก็ปรับแต่งให้เหมือนเดิมนะครับ ได้พบพ่อ หัวหน้าวงครับ ยางเบอร์ 31คูณ 10.5 ครับ ขอบ 15ดอกยางชุดนี้ถือว่าดังไม่มากนะครับ ก็น่าใช้อยู่นะครับผม ชื่อยางมันชื่อนี่ครับ KAPSAN โอเค ขอบคุณครับ